อะไรก็ตามที่เรากลัวสมองจะปกป้องเราไว้ให้ปลอดภัย โดยการสร้างเรื่องราวมาปกป้องเรานะครับ และนี่เป็นกลไกของสมองนะครับ ถ้าเกิดคุณรู้ทันเรื่องนี้ คุณก็จะสามารถที่จะสร้างตัวเองไปสู่ความสำเร็จ และก็ป้องกันสิ่งที่จะเกิดขึ้นนี้ได้นะครับ เวลาที่เราเกิดความกลัวมันสร้างเรื่องราวนะครับที่เป็นภาพหลอน หรือเป็นภาพที่มันไม่จริง หรือเป็นเรื่องราวหรือเป็นเสียงภายในนะบางคนก็จะเรียกว่าเสียงเล็กๆ หรือ inner voice นะครับหรือเสียงข้างในใจของเรา ซึ่งมันคอยบอกเราว่าทำไม่ได้หรอกเป็นไปไม่ได้หรอก หรือบางครั้งเราก็มีภาพหลอนเกี่ยวกับความล้มเหลวในอดีต อะไรก็แล้วแต่ที่มันสร้างมา มันรักเราครับ แล้วมันก็ต้องการเก็บเราไว้ให้ปลอดภัย มันไม่ต้องการให้เราเสียใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราคิดเรื่องราวเหล่านี้ ฉันทำไม่ได้ ฉันทำไม่ได้ ฉันทำไม่ได้ซ้ำๆ คุณสร้างโปรแกรมเหล่านี้ซ้ำๆ จิตใต้สำนึกนะครับก็จะให้พฤติกรรมตามที่คุณออกคำสั่งโดยที่รู้ตัวและคุณไม่รู้ตัวครับ และเมื่อคุณมีพฤติกรรมแบบนี้ครับ จิตใต้สำนึกไม่เข้าใจว่าอะไรคือความจริงที่คุณต้องการกันแน่ ในใจคุณอยากรวยคุณอยากสำเร็จ แต่คุณบอกว่าฉันทำไม่ได้ฉันทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับสมองมันสับสนว่ามันคืออะไร แต่แน่นอนครับ ถ้ามีให้เลือกระหว่างอารมณ์กับเหตุผล แน่นอนครับ มันจะเลือกในฝั่งของตัวเหตุผลเก่าๆอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นเมื่อเหตุผลเก่าๆคุณคือความล้มเหลว มันก็จะไปเลือกความล้มเหลวครับ พฤติกรรมที่แสดงออกมาคือ คุณก็จะแสดงความล้มเหลวมากกว่าที่เป็นความสำเร็จ และนั่นก็หมายความว่าทำไมความคิดจึงกลายเป็นความจริง และแน่นอนครับ สิ่งที่คุณคิดมันจะกลายเป็นความจริง และตอนนี้คุณคิดอะไรครับโอปป้าอิสานมาสเตอร์โค้ช NLP สวัสดีครับ